มาพบกับกลุ่มอีกแล้วนะคะ ในรายการชงกันจัง อี พี สองแล้วค่ะ วันนี้กลุ่มมาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ผงครีมชีสเกาหลีค่ะ แบรนด์ Sweet Page เป็นครีมชีสเบอร์หนึ่งของประเทศเกาหลีเลยนะคะ ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆค่ะ แค่ สาม อย่าง หนึ่ง ตวง สอง ผสม สาม ปั่นได้เลยค่ะ เรามาดูวิธีทำกันนะคะ ตวงนม หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ เราใช้ผงครีมชีสค่ะ สี่สิบห้ากรัม คนผสมนมกับผงค่ะ ให้เข้ากัน ครีมชีสตัวนี้ค่ะ จะเป็นกลิ่นหอมชีส แล้วก็จะเป็นปลายเค็มค่ะ เหมาะกับการทำเครื่องดื่ม เพราะว่ามันจะตัดกับรสชาติหวานได้ดี โอเค เรียบร้อย แค่นี้ค่ะ แค่นี้พักไว้ก่อนค่ะ เราก็จะมาตวงวิปครีมค่ะ กลุ่มแนะนำให้ใช้วิปครีมเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นตัวมิลแลกโก เพราะว่าตัวมิลแลกโกค่ะ เขาไม่มีกลิ่น แล้วก็ไม่มีรสชาติค่ะ มันจะทำให้ไม่กลบกลิ่นของครีมชีส อีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้เป็น full cream ค่ะ มันสามารถพยุงครีมชีสเราอะค่ะ ให้เก็บได้นานขึ้น เมื่อกี้เราตวงนมหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ เราก็ตวงวิปครีมหนึ่งร้อยเหมือนกันค่ะ ภาชนะที่เราจะใช้ตีครีมค่ะ หนึ่งอย่างนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการให้ตั้งยอดเร็วขึ้น ลูกค้าก็เอาตัวนี้ค่ะไปแช่เย็น ถ้าสมมติว่าภาชนะเย็น ตัวครีมก็จะตั้งยอดเร็วขึ้นค่ะ แล้วก็ปั่นเลยเบอร์แรงสุด โอเค ไม่ถึงหนึ่งนาทีก็เรียบร้อยค่ะ นี่เราก็ เอาส่วนผสมที่เราทำไว้ค่ะ โอเค ไม่ถึงสองนาทีเราก็ได้ครีมชีสแล้ว ของเราก็จะเป็น เนื้อแบบนี้ค่ะ ผมขออนุญาตยกนะคะ ครีมชีสก็จะเป็น เนื้อละมุนละมุนแบบนี้ค่ะ สามารถเอาไป top บนเครื่องดื่มที่เป็นกาแฟ เป็นชาไทย เป็นมัทฉะ เป็นโกโก้ เป็นเมนูนมได้ทั้งหมดเลยค่ะ หรือจะเอาไป top บนเครื่องดื่มอิตาเลียนโซดา ก็เพิ่มรสชาติที่แปลกใหม่ได้ค่ะ ต่อไปคลิปหน้าอยากให้กุมทำอะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ถ้าถูกใจหรือชอบใจอย่าลืมกด subscribe ให้กุมด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างนะคะ